บ้างคะลูก โอ้ มีหลายคนเลยบอกได้ไหมคะลูกเอามาบอกได้ไหมคะอ้าว พี่เอาเมื่อกี้สราวุธบอกว่าไม่ใช่หรอกสราวุธเอาสราวุธก่อนแล้วกันมีพี่พี่สาวไหมลูก อ้าวไหนลองบอกเพื่อนหน่อยสิว่าตอนนี้พี่เราเป็นยังไงบ้างกับที่เราเคยเห็นเมื่อก่อนเอาไม้ด้วยลูกเอาไม้ด้วย จะตอนนี้พี่อยู่ในอยู่ในช่วงมอะไรคะลูก
มสอง
อ่ามสองเรียนอยู่ที่
ยังไม่เอ้ยไอ้นั่น
พี่เราต้อง
ซาเลเซียน
เอาเรียนสเลเซียนด้วยอ่านะคะตอนนี้ เรียนอยู่มสองทับอะไรเอ่ย
ทับสอง
ทับสองนะคะแล้วก็ลองสังเกตดูพี่ก็มี อะไรบ้างที่เปลี่ยนไปในความคิดของเรา
สูงขึ้น
เอาสูงขึ้นแล้วอะไรอีกมีอะไรอีก
ผอม
ผอมแล้วใบหน้ามีอะไรไหมคะลูก ไม่มีสิวมีไหม ไม่มีสิวนั่นเองนะคะนี่ก็คือพัฒนาการนะคะที่สราวุธมองพี่สาวนั่นเองเอาใครจะอาสาช่วยคุณครูตอบได้อีกบ้างคะเอาขอตัวแทนผู้หญิงบ้างผู้หญิงบ้างอ่ะเชิญค่ะลูกมาเอาไม้ด้วย
ไม่มี
หยิบไม้ไปให้รองหัวหน้าห้องหน่อยสิลูก หยิบไปหน่อยค่ะลูกหยิบไปหน่อยเร็ว เอาเร็วนิดนึงเร็วนิดนึง อ๋อไม่ต้องแย่งกัน อ่าเชิญค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะลูกหนุนกล้องอยู่นู้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชนกชูรอดพักค่ะ
ค่ะ อ่าหนูมีพี่อยู่ชั้นมอะไรคะ
มสองค่ะ
อ่ามสองเหมือนกันเลยนะคะเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรเอ่ย
เทศบาลบ้านหัวหินค่ะ
อ้าวเทศบาลบ้านหัวหินนะคะสิ่งที่หนูเห็นว่าพี่ก็มี เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอะไรบ้างคะ
สิวเริ่มขึ้นค่ะ
อ้าวมีสิวเริ่มขึ้นแล้วอะไรอีก
สูงขึ้นค่ะ
อ้าวสูงขึ้นสูงกว่าเราเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะมากเลยแต่ว่าเราถ้า
ร้อยสี่สิบห้า
ถ้าอะไรนะคะ
ร้อยสี่สิบห้า
หมายถึงว่าพี่สูงร้อยสี่สิบห้าอ่าแล้วเราเรานักเรียนสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบสามค่ะ
เอานะคะส่วนสูงก็เริ่มที่จะแตกต่างกันนั่นเองน้ำหนักแล้วคะลูกเพิ่มไหม
น้ำหนักเพิ่มค่ะ
อ่าอ้วนหรือผอม
ผอมค่ะ แต่น้ำหนักเยอะ
อ้าวพี่เราผอมน้ำตกลงอ้วนหรือผอมพี่
ผอมค่ะ
อ้าวพี่ผอมนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่นักเรียนสังเกตนะคะคนบุคคลในครอบครัวเราเอาปรบมือกับรัชนกด้วยเก่งมากนะคะเก่งมากนะคะนักเรียนต้องลองต้องรู้จักสังเกตบุคคลในครอบครัวนะคะว่าเป็นอย่างไรอ้าวเสร็จหรือยังเอ่ยจดเสร็จหรือยัง อ้าวยังนะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันต่อว่าเด็กๆนั้นเดี๋ยวจะได้บันทึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกนะคะบอกว่าวัยรุ่นเพศชายนะคะอย่างที่คุณบอกนะคะว่าแขนและขานะคะก็จะเริ่มยาวขึ้นก็คือมีส่วนสูงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะมีหนวดแล้วก็มีเครานะคะบางคนก็ตรงนี้เองค่ะลูกขนจักระแล เริ่มมีกลิ่นตัวค่ะลูกถ้าเป็นวัยรุ่นก็เริ่มมีกลิ่นตัวถ้าเราไม่ใช้ลูกกลิ้งแล้วงับกลิ่นกายก็จะทำให้เพื่อนอยู่ใกล้ไหม ไม่อยากอยู่ใกล้ลองลองคิดดูว่าถ้ามันมีกลิ่นเหม็นๆนะคะอย่างเราเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีรู้จักดูแลตัวเองก็คือรักษาความสะอาดนั่นเองอ้าวไปดูเพศหญิงกันบ้างว่าเป็นอย่างไร อ้าวเพศหญิงของเรานะคะก็คือจะมี สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือหน้าอกนั้นก็เริ่มจะขยายขึ้นนะคะเริ่มมีประจำเดือนนะคะ หรือว่าเริ่มมีเสียงที่เล็กแล้วก็แหลมนั่นเองนะคะประจำเดือนนะคะนักเรียนผู้หญิงต้องมีทุกคนนะคะลูกนะคะหน้าอกก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตะโพกนะคะเมื่อกี้เมื่อเช้าเราก็เรียนไปแล้วคำนี้ของวิชาภาษาไทยนะตะโพกอยู่ตรงไหนคะคุณครูมิ้งบอกแล้ว ตรงไหนเอ่ย นะคะบริเวณนี้นั่นเองนะคะนั่นแหละ นะเรียนตอนเช้าแล้วก็มาเรียนทบทวนอีกทีคำศัพท์ของคุณครูนะซึ่งบังเอิญวันนี้มาชนกันนั่นเองนะคะลูกนี่ก็คือสิ่งที่ เพศหญิงนะคะหรือว่าช่วงวัยรุ่นนั้นเริ่มจะมีประจำเดือนนั่นเองนะคะก็ต้องมีวิธีดูแลนะคะต้องปรึกษาคุณแม่นะคะหรือว่าปรึกษาพี่สาวเรานะคะจะได้ดูแลนะคะในเรื่องของความสะอาดแล้วก็วิธีการใช้นะคะผ้าอนามัยนะคะ เวลาที่ประจำเดือนนั้นมาเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะรักษาความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะดูแลรักษาความสะอาดในด้านอะไรบ้างนะคะผู้ชายก็เหมือนกันค่ะ อย่าหมักหมมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชุดชั้นในนะคะทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะแล้วก็ถุงเท้านะคะไม่ว่าจะวัยใดก็ตามนะคะความสะอาดต้องมาที่หนึ่งเลยนะคะที่นอนเราก็ต้องหมั่นเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนทุกอย่างนะคะเพราะว่าความสะอาดนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะลูกซึ่งอยู่ใกล้ตัวเรา บางคนอาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะคะอาจจะคิดว่าอย่างอื่นสำคัญกว่า มันจะเริ่มหมายถึงว่ามันจะเริ่มมีสัดมีส่วนมากนั่นเองนะคะนักเรียนลองสังเกตนางแบบดูสิคะลูก จะถ้าเป็นนักเรียนน่ะถ้าวัยเรียนมันจะตรงมาเลยค่ะแต่ถ้าเป็นเริ่มเป็นวัยรุ่นก็เรียกว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งนั่นแหละค่ะ เอวก็จะเป็นเอวมากขึ้นจากที่ว่าดงตรงมาเงี้ยอย่างลองสังเกตดูเพื่อนเรานะลูกไอ้เจ้าวานิดาเห็นไหมก็จะลงตรงมาเลยเห็นไหมเขาจะไม่มีเอวเอวจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าคนที่เริ่มเป็นสาวเนี่ยอย่างหลายคนเนี่ยเอวมันก็จะคลอดลงแล้วก็ตะโพกก็จะผายออกนะคะขาแขนก็จะยาวขึ้นอย่างมอมแมมนี่ก็จะเริ่มเป็นหุ่นนางแบบแล้วพอส่วนสูงนั้นเพิ่ม นะเริ่มจะมีก็เรียกว่าเริ่มรักสวยรักงามนั่นเองนะคะลูก อ่าเข้าใจหรือยังคะทีนี้ อ่าจดบันทึกไปด้วยนะในขณะที่ครูอธิบายนะคะลูก บันทึกไปด้วยนะคะ นอกจากที่ครูบอกนะคะว่าจะมีนะคะทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะขนตรงตรงนี้นะคะจากที่ว่ามันไม่เคยยาวมันก็จะเริ่มค่อยๆยาวขึ้นมานะคะเราก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดนั่นเองนะคะในจุดซ่อนเร้นส่วนต่างๆนะคะไม่ว่าผู้ชายและผู้หญิงเสร็จหรือยังคะ ถ้ายังก็ต้องไม่มีเสียงคุยค่ะลูกเพราะว่าถ้าคุยนี่มีถ้าคุยกันแสดงว่าจดเสร็จแล้ว เสร็จหรือไม่เสร็จอ้าวนะโอเว่นบอกว่าผมเสร็จแล้ว นักเรียนผู้หญิงล่ะคะเสร็จหรือยัง ตกลงยังหรือไม่ยัง อ๋อยังนะคะเอารอสักครู่รอสักครู่นะคะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะคะทำให้นักเรียนนั้นเกิดความวิตกกังวลนะคะถ้าเราเริ่มเข้าสู่นะคะวัยอย่างที่คุณครูบอกนะคะก็คือวัย รุ่นนะคะวัยรุ่นอย่างที่คุณบอกคุณครูบอกก็คืออายุตั้งแต่สิบสามถึงสิบเก้าปี จะอยู่ในช่วงของวัยรุ่นนั่นเองนะคะลูกมีการเปลี่ยนแปลงร่างกายนั้นเยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะลูก เอาต่อไปค่ะวัยต่อไปคือวัยผู้ใหญ่อ่านพร้อมกันสิคะ อ่านะครับวัยผู้ใหญ่บันทึกลงไปเลยค่ะ จะมีพัฒนาการทางด้านร่างกายอย่างเต็มที่ก็คือร่างกายทุกส่วนนั้นเป็นไงคะลูกพัฒนาเต็มที่ก็คือสามารถที่จะทำงานนะคะได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็เริ่มเป็นวัยที่ นะคะหาเลี้ยงครอบครัวนะคะวัยนี้นะคะอย่างเช่นวัยนะคะก็คือช่วงของวัยผู้ใหญ่ก็คือช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบนะคะยี่สิบถึงหกสิบปีนะคะวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะคะหรือว่าช่วงวัยทำงานนะคะวัยทำงานของเราก็จะอยู่ นะคะมีการพัฒนาร่างกายอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขาสมองนะคะทุกส่วนของร่างกายนั่นเองนะคะ เริ่มมี นะคะบอกว่าเริ่มมีละก็เรียกว่าเริ่มมีรายได้นะคะสร้างครอบครัวนภัสเสร็จหรือยังครับ ลภัสเสร็จหรือยัง อ่าถ้ายังไม่เสร็จบันทึกนะคะลูกอย่ามัวแต่ถามเพื่อนอยู่นะ นะคะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมีคู่ครองนะคะแล้วก็เริ่มมีลูกหรือว่ามีบุตรนั่นเองนะคะวัยนี้นั่นเองนะคะแล้วก็มี ภาระรับผิดชอบหลายๆอย่างนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ลูกเรื่องครอบครัวนะคะเรื่องของงานนะคะ เหล่านี้เป็นต้นนั่นเองนะคะแล้วก็ ต้องอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนเด็กๆนั่นเองนะคะให้เป็นคนดีของประเทศต่อไปนะคะเพื่อที่จะช่วยกันมาพัฒนาประเทศนั่นเองนะคะถ้าพ่อแม่อบรมเลี้ยงดูไม่ดีนะคะเด็กๆโตขึ้นก็จะมีปัญหานั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะการที่เรามีครอบครัวที่อบอุ่นก็จะสามารถช่วยเหลือสังคมได้อีกทางหนึ่งนั่นเองนะคะเสร็จหรือยัง อ่ารอเพื่อนอีกนิดนึงนะคะ อ่าต่อไปค่ะอ่าดูภาพต่อนะคะลูกดูดูภาพต่อวัยผู้ใหญ่ อ่าวัยผู้ใหญ่นะคะก็จะเริ่มมีครอบครัวแต่งงานนะคะแล้วก็มีบุตรนะคะลูกนะคะหรือว่าจะเป็นทำงานนะคะทำงานนะคะทำทำงานเลี้ยงดูครอบครัวนะคะเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะอันนี้ก็ทำให้นี่ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของวัยทำงานนั่นเองนะคะ เอาต่อมาค่ะวัยอะไรเอ่ย เอ๊ยิ้มใหญ่เลยนะคุณยายไม่คุณขนาดคุณยายยังเป็นไงคะยังไงคะสู้ตายค่ะเห็นไหมขนาดคุณยายยัง ยังยิ้มแล้วเป็นไงคะลูกช่วงนี้ ก็บอกว่าช่วงนี้การทำบันทึกลงไปด้วยนะ ละพัดบันทึกลงไปด้วยครับ ช่วงนี้นะคะการทำงานของอวัยวะต่างๆเริ่มเสื่อมลงนะคะเช่นผิวหนัง เราไม่เคยไปจับคุณย่าคุณยายไหมคะ ผิวหนังเป็นไงคะ เอากอดทุกวันนะคะบางคนก็นอนกอดคุณยาย ผิวหนังนะคะจากที่ของเราเป็นปกตินะคะคุณยายคุณตาคุณยายของเราก็จะเริ่มเหี่ยวย่นนะคะฟันเป็นไงคะลูกในปากเริ่มจะไม่มีนั่นเองนะคะจะเริ่มหลุดอาจจะต้องใส่ฟันปลอมแทนในการรับประทานอาหารเพราะว่าเวลาเคี้ยวอาหารเราจะเคี้ยวลำบากนั่นเองนะคะถ้าอยากจะให้ฟันแท้ของเราอยู่ไปนานๆเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะโดยการแปรงฟันทุกวันนะคะหลังอาหารนั่นเองนะคะอันนี้นะคะนี่ก็คือ นอกจากนี้ ผิวหนังเหี่ยวย่นและสายตาเป็นไงคะลูกมองเห็นไหมคะไกลๆมองไม่ค่อยเห็นนะคะสายตาก็จะเริ่มฝ้าฟางนะคะเวลาจะมองใครทั้งทีก็ส่องแล้วส่องอีกนะคะแล้วก็อาจจะเริ่มมีความจำเสื่อมนะคะลูกอัลไซเมอร์นั่นเองนะคะก็เริ่มทำให้ความจำเสื่อมเพราะว่าอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนั้นเริ่มทำงานน้อยลงนั่นเองนะคะนี่ก็คือช่วงวัยชรานั่นเองนะคะ หรือว่าวัยสูงอายุนะคะหลังจากเขาเรียกว่าอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะคะเราเรียกว่า วัยชราหรือวัยสูงอายุนะคะเป็นช่วงที่นะคะ ผู้ที่ทำงานนะคะไม่ว่าจะอยู่ในหน่วยงานราชการหรือว่าเอกชนนะคะจะเริ่มลดบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นครูคุณครูก็จะเกษียณอายุตอนที่หกสิบปีนะคะลูกก็ต้องไปพักผ่อนอยู่กับบ้านต้องให้คุณครูคนใหม่นั้นมาสอนบ้างนะคะป่านนี้ได้หกสิบปีป่านนั้นนักเรียนก็คงจะทำงานทำการแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะกว่าที่คุณครูจะเกษียณจริงไหมคะ เสร็จหรือยังเอ่ย นะคะท่านั้นนะคะใครที่อยู่นะคะใครที่มีคุณปู่คุณย่าอยู่ในวัยชรานะคะเราก็ต้องอยู่ในครอบครัวเรานะคะลูก เราก็ต้องดูแลท่านนะคะเหมือนที่อย่างท่านเคยดูแลเรานะคะลูกเพราะว่าวัยนี้ต้องการความรักความอบอุ่นจากบุตรหลานจากคุณลูกนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คือตัวบุตรหลานนั่นเองนะอยากจะให้ใกล้ชิดนะคะไปเวลาไปไหนก็ต้องพาท่านไปเที่ยวนะคะเปิดหูเปิดตาบ้างนะคะหรืออย่างน้อยก็ อาจจะไปรับประทานอาหารนอกบ้านก็ต้องชวนคุณปู่คุณย่านะคะคุณตาคุณยายนั้นไปบ้างนะคะลูกไปกับเราบ้างนะคะไปเที่ยวอาจจะไปทำบุญไปวัดคุณยายชวนเราไปเป็นเพื่อน เราก็ไปเป็นเพื่อนท่านได้นั่นเองนะคะลูกอ่าเสร็จหรือยัง อ้าวรอนิดนึงรอนิดนึง ฟัน หลุดค่ะลูกมันไอ้นั่นมันติดอยู่สระอุมีสระอุด้วยนะ อ้าวต่อไปค่ะเรามาดูกันวิธีการที่ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับการพัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะลูกอ่าเด็กๆบันทึกลงไปอีกหน่อยค่ะลูกมีอีกนิดนึง นะคะการ